ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนไม่ว่าจะมีพรรคพวกเยอะขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าหากว่าผู้นำขาดทักษะในการวางแผนการรบสุดท้ายก็คงจะย่อยยับในที่สุดสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Movie for You วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่ซีรีส์สุดเดือดอย่าง Spartacus และก็ดำเนินมาจนถึง อี พี ที่ แปด ของซีซั่นสามแล้วขอเกริ่นเอาไว้ก่อนนะครับว่า อี พี นี้เราจะได้เห็นอะไรที่ไม่เคยคิดว่าจะเห็นมาก่อนแต่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรนั้นหากพร้อมกันแล้วเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่พวกทาสที่มีจำนวนมหาศาลตอนนี้พวกเขาได้หนีลงมาจากเทือกเขามีเลียได้สำเร็จพวกเขาเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่หยุดพักเพราะกองทัพของคัสซัสก็ไล่ตามหลังมาอย่างติดๆพระเอกก็เป็นคนนำขบวนมุ่งหน้าลงมาจากสันเขาแต่แล้วทันใดนั้นแอกลอนก็รีบมารายงานเขาว่ากองทัพของคัสซัสได้บุกโจมตีแนวหลังอีกแล้วพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นจึงรีบไปในแนวหลังตอนนี้ที่ท้ายขบวนกำลังต่อสู้กับพวกทหารโรมันอย่างดุเดือดและพวกทหารโรมันเหล่านี้ก็เป็นแค่ทัพหน้าเท่านั้นจึงยังไม่ค่อยจะมีคนมากเท่าไหร่พวกทาสก็ช่วยกันจัดการอย่างไม่ยั้งไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงคนที่สามารถสู้ได้ก็ได้รวมตัวกันอยู่แนวหลังเพื่อปกป้องส่วนท้ายขบวนเอาไว้พวกเขากระหน่ำใส่ทหารโรมันอย่างต่อเนื่องและทหารโรมันก็กลายเป็นปุ๋ยอยู่ในป่าแถวนั้นจำนวนมากพวกเขาต่างช่วยกันสู้และระวังหลังให้กันอยู่เสมอในขณะที่คิกซัสกำลังจะโดนจู่โจมทางด้านหลังพระเอกก็รีบมาช่วยเขาเอาไว้และไม่นานพวกเขาก็สามารถจัดการทหารโรมันเหล่านั้นได้และตอนนั้นแกนนิคัสก็ได้มารายงานกับพระเอกว่าวันนี้คัสซัสได้จัดกระบวนทัพโจมตีเราถึงสองครั้งแล้วนะพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกกับทุกคนว่าคัสซัสพยายามจะหาช่องโหว่เพื่อโจมตีเราเขารู้ว่าเราเดินช้าเพื่อระวังหลังให้กับผู้อพยพหากเป็นแบบนี้มันคงกัดไม่ปล่อยแน่พวกเขารู้ดีว่าคัสซัสนั้นจะไม่มีทางลามือเด็ดขาดและตอนนั้นก็มีทหารโรมันคนหนึ่งที่ยังไม่สิ้นใจพระเอกจึงรีบเข้าไปถามว่าอีกกี่วันกว่าที่กองทัพของคัสซัสจะตามมาถึงที่นี่ซึ่งตอนแรกทหารคนนั้นก็ไม่ยอมบอกแต่คิกซัสก็จัดการทรมานทหารคนนั้นจนในที่สุดทหารคนนั้นก็ยอมบอกว่าคัสซัสจะใช้เวลาประมาณสี่วันก่อนที่จะยกกองทัพมาถึงพวกพระเอกซึ่งเมื่อพระเอกได้ยินแบบนั้นก็รีบสั่งให้ทุกคนเก็บอาวุธของพวกทหารโรมันและรีบไปสมทบกับขบวนอพยพเพราะพวกเขาต้องหนีจากคัสซัสให้ได้ และภาพก็ตัดมาที่กองกำลังของคัสซัสพวกเขาก็ไล่ตามพวกพระเอกอย่างไม่หยุดหย่อนเช่นกันและในที่สุดก็ได้มาเจอกับร่องรอยที่ทหารของพวกเขาถูกฆ่าอยู่ในป่าจำนวนมากฝั่งซีซ่าก็อยากจะให้หยุดพักเพราะตั้งแต่ลงมาจากสันเขาพวกทหารยังไม่ได้พักเลยเขาอยากจะให้พวกทหารเก็บแรงเอาไว้เพื่อต่อสู้แต่ทว่าคัสซัสที่แค้นมากก็ไม่ยอมเด็ดขาดและยังคงสั่งทหารกลุ่มหนึ่งให้มุ่งหน้าออกไปก่อนส่วนตัวของเขากับกองทัพใหญ่ก็จะเดินตามไปทีหลังและแล้วในตอนนั้นทหารก็ได้มารายงานเขาว่าตอนนี้สมาชิกสภาชั้นสูงต้องการอยากจะพบเขาคัสซัสที่รู้แบบนั้นจึงจำเป็นจะต้องกลับไปยังฐานทัพตอนนี้สมาชิกสภาคนนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะครั้งก่อนที่เขามาที่นี่คัสซัสได้บอกกับเขาว่ายังไงพวกพระเอกก็ไม่สามารถหนีรอดจากน้ำมือของเขาไปได้แน่และเขาก็ได้เอาข่าวนั้นไปบอกกับสมาชิกสภาในกรุงโรมไปหมดแล้วและก็ตอนนี้เขากลายมาเป็นเหมือนกับคนโง่ที่ถูกคนอื่นๆล้อเลียนสารพัดเขารีบเข้ามาต่อว่าคัสซัสอย่างหนักที่ไม่สามารถจัดการพวกพระเอกได้และนั่นมันก็ทำให้คัสซัสไม่พอใจเป็นอย่างมากแล้วก็เข้าไปกระหน่ำชกสมาชิกสภาคนนั้นอย่างจังแถมยังเข้าไปกระหน่ำซ้ำอีกไม่ยั้งซีซ่าจึงรีบเข้ามาห้ามเพราะว่ากลัวเรื่องมันเลยเถิดไปมากกว่านี้ และคาซัสก็ขู่สมาชิกสภาคนนั้นไปว่าจงกลับไปบอกสมาชิกสภาคนอื่นตามที่ข้าสั่งไม่อย่างนั้นข้าจะกลับไปสังหารครอบครัวของเจ้าสมาชิกสภาคนนั้นก็ไม่กล้าหืออีกต่อไปหลังเขาจัดการเรื่องนี้เสร็จเขาก็ให้ซีซ่าไปเตรียมพร้อมเพื่อที่จะออกไล่ล่าพวกพระเอกต่อตอนนี้ทั้งซีซ่าและไทมิเลียสต่างก็เป็นกังวลเป็นอย่างมากกับความกระหายชัยชนะของคาซัสเพราะมันอาจจะทำให้เขาร้อนรนจนเกินไปและอาจจะพลังพลาดให้กับสปาร์ตาคัสได้ และภาพก็สลับกลับมาที่พวกทาสพวกเขาได้พักแรมอยู่ในป่าแห่งหนึ่งแต่พระเอกก็ยังคงสั่งคนของเขาให้ไปตรวจตาที่ท้ายขบวนอยู่เสมอเพราะกลัวกองทัพโรมันจะตามมาทันแต่ทางฝั่งคิกซัสก็ยังคงไม่เห็นด้วยกับพระเอกเพราะเขาไม่อยากจะเอาแต่วิ่งหนีแบบนี้เขาอยากจะให้ปักหลักและสู้กับทหารโรมันเหล่านั้นซึ่งแอกลอนก็เห็นด้วยกับคิกซัสเพราะตอนนี้เสบียงอาหารของพวกเขาร่อยหรอเต็มทีแล้วอีกไม่นานพวกเขาก็คงจะหิวโหยแต่พระเอกก็ยังไม่ทำตามที่พวกนั้นต้องการเขาได้สั่งให้แกนนีคัสกับคนอีกกลุ่มหนึ่งเดินทางมุ่งหน้าออกไปก่อนเพื่อไปดูว่าทางข้างหน้านั้นมีเมล็ดพืชหรือว่าเสบียงอาหารอะไรพอที่จะหาได้ไหมแกนนีคัสก็รับทราบและรีบทำตามคำสั่งของพระเอกจากนั้นแอกลอนก็ได้กลับมาที่กระโจมของนาเซียดูเหมือนตอนนี้ทั้งสองจะปรับความเข้าใจกันแล้วและในตอนนั้นแอกลอนก็ได้เห็นลอลิต้าที่พยายามจะสร้างที่พักของเธอเองแต่ด้วยความที่ไม่เคยทำมันมาก่อนเธอก็ทำมันไม่สำเร็จและเธอก็โมโหเอะอะโวยวายอยู่ตามลำพังแอกลอนที่เห็นแบบนั้นก็ทนดูไม่ไหวเขาจึงเข้าไปช่วยลอลิต้าสร้างกระโจมลอลิต้าที่เห็นแบบนั้นก็ขอบคุณเขายกใหญ่แต่ฝั่งแอกลอนก็ตอบไปทันทีว่าข้าก็ไม่อยากจะมาช่วยเจ้าหรอกนะแต่ว่ามันเป็นเพราะสปาร์ตาคัสดูแล้วเขาเหมือนจะมีความเสน่หาในตัวของเจ้าซึ่งเมื่อลอลิต้าได้ยินแบบนั้นก็พูดอะไรไม่ออกฝั่งแอกลอนก็ยังพูดต่อไปอีกว่าสปาร์ตาคัสเสียสละให้กับพวกเราอย่างใหญ่หลวงเขาควรได้รับสิ่งเล็กน้อยเพื่อเป็นการตอบแทนบ้างและก็เป็นเพราะเหตุนี้เขาจึงมาช่วยลอลิต้าจากนั้นคอริเลียก็ได้มาขอความช่วยเหลือจากลอลิต้าเพราะตอนนี้หนึ่งในพวกเขากำลังจะคลอดลูกลอลิต้ากับคอริเลียจึงช่วยกันไปทำคลอดให้กับหญิงคนนั้นและก็สามารถทำสำเร็จจนได้พระเอกที่เห็นแบบนั้นก็ยิ้มอย่างดีใจที่มีชีวิตใหม่เพิ่มขึ้นในกลุ่มของพวกเขาเขารีบเอ่ยปากชมคอริเลียว่าเจ้าทำได้ดีมากเจ้าเคยทำมาก่อนอย่างนั้นหรอคอริเลียก็ตอบไปด้วยความดีใจว่าข้าเคยทำมันมาก่อนแต่ทางฝั่งลอลิต้าก็ถามเธอไปด้วยความสงสัยว่าเจ้าเป็นทาสของใครทำไมข้าถึงไม่เคยเห็นหน้าเจ้าคอริเลียที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไม่ได้และพระเอกก็เห็นตาสัญลักษณ์ของเธอซึ่งมันเป็นตาสัญลักษณ์ของคัสซัสเขารู้ทันทีว่าคอริเลียนั้นเป็นลูกน้องของคัสซัสพวกเขาจึงรีบเค้นถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่เพราะพวกเขากลัวว่าคอริเลียนั้นจะเป็นสายให้กับคัสซัสแต่คอริเลียก็ตอบตามความจริงว่าเธอนั้นไม่ได้เป็นสายอะไรทั้งสิ้นและก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นให้กับพระเอกฟังฝั่งพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็ยอมให้เธออยู่ที่นี่ได้แต่เขาก็จะคอยจับตาดูเธออยู่ตลอดและบอกไปว่าหากว่าเจ้าโกหกข้าจะเป็นคนฆ่าเจ้าด้วยตัวของข้าเองคอริเลียก็รับทราบทุกอย่าง ตัดภาพกลับมาที่ไทมีเลียสเขากับลูกน้องคนสนิทของเขาสองคนก็กำลังกินอาหารให้อิ่มท้องเพราะพรุ่งนี้เช้าพวกเขาจะออกไล่ล่าพวกพระเอกอีกครั้งและแล้วทันใดนั้นซีซ่าก็เข้ามาในนั้นเพื่อคุยเรื่องของคาซัสเพราะเขารู้ว่าตอนนี้คาซัสนั้นไม่ค่อยมีเหตุผลเขาจึงมีความกังวลเลยจะให้ไทมีเลียสผู้เป็นลูกของคาซัสเข้าไปคุยเตือนสติคาซัสสักหน่อยแต่ไทมีเลียสก็ไม่ยอมทำตามที่ซีซ่าบอกแถมยังต่อว่าเขาต่างๆสารพัดซีซ่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ทนไม่ไหวเขาจึงเอาเรื่องของคอริเลียมาพูดโดยบอกไปว่าเจ้าได้ทำเลวๆกับนางเอาไว้ใช่ไหมไม่อย่างนั้นนางคงไม่หนีจากอ้อมกอดของพ่อเจ้าไปแน่เจ้าได้ทำการขืนใจนางอย่างนั้นใช่ไหม เมื่อไทมีเลียสได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากและซีซ่าก็พูดต่อไปอีกว่าข้าจะไม่ปากโป้งข้าจะช่วยปกปิดมันเอาไว้หลังพูดจบเขาก็เดินจากไปตอนนี้ไทมีเลียสอยู่ไม่เป็นสุขหากซีซ่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับพ่อของเขาเขาก็คงไม่รอดแน่ ตัดภาพกลับมาที่ค่ายของพวกทาสตอนนี้คิกซัสก็ได้รับมีดของเขาที่ได้มาจากไทมีเลียสและเขากับนีเวียก็แต่จ้องดูเด็กทารกที่เพิ่งเกิดใหม่เพราะไม่ได้เห็นอะไรสวยงามแบบนี้มานานมากแล้วแถมคิกซัสก็ยังอยากจะมีลูกกับนีเวียอีกด้วยและแล้วแอกลอนก็เข้ามาบอกกับคิกซัสว่าพระเอกนั้นอยากจะคุยกับเขาด้วยตอนนี้แกนิคัสกับพรรคพวกที่มุ่งหน้าออกไปก่อนได้กลับมาแล้วและพวกเขาก็ได้ไปเจอกับบ้านโรมันขนาดใหญ่หลังหนึ่งมีพวกทหารโรมันคุ้มกันประมาณยี่สิบกว่าคนคิกซัสที่รู้แบบนั้นก็อยากจะยกพวกไปตีบ้านหลังนั้นทันทีแต่ทางฝั่งพระเอกก็บอกไปว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นเราจะมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือไปยังเทือกเขาแอลคิกซัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ถามไปด้วยความสงสัยว่าเจ้าอยากจะไปตั้งค่ายบนเทือกเขาอย่างนั้นหรอแต่พระเอกก็ตอบไปทันทีว่าไม่ใช่แต่ข้าอยากจะข้ามมันไปต่างหากอีกฟากหนึ่งของเทือกเขาแอลข้าอยากจะเห็นพวกเราล่องลอยไปกับสายลมที่นั่นเพราะว่าอาณาจักรโรมันจะสิ้นสุดอยู่ที่เทือกเขาแอลหากพวกเขาสามารถข้ามผ่านไปได้พวกเขาก็จะเป็นอิสระจากพวกโรมันแต่ทางฝั่งคิกซัสนั้นไม่เห็นด้วยเป็นอันขาดโดยบอกไปว่าพวกเราล้มตายไปจำนวนมากมันจะมีค่าอะไรถ้าหากว่าเราหันหลังหนีแบบนี้แต่พระเอกก็ตอบไปว่าหากว่าเราอยู่ต่อคัสซัสจะได้เปรียบพวกเราและอีกอย่างข้าไม่อยากจะเห็นพวกเราต้องมาตายอีกเพราะหลังจากที่เขาได้เห็นทารกคนนั้นเกิดเขาก็อยากจะให้คนของเขามีชีวิตอยู่โดยที่ไม่ต้องวิ่งหนีแบบนี้เพราะเขาเพิ่งได้เห็นเด็กน้อยคนนั้นเกิดมาเป็นอิสระไม่ถูกตีตาเป็นทาสของใครเพราะงั้นเขาจึงอยากจะข้ามเทือกเขาแอลเพื่อไปยังดินแดนใหม่แต่แอกลอนกลับเห็นด้วยกับคิกซัสเพราะเขาก็อยากจะฆ่าพวกโรมันเช่นกันตอนนั้นคิกซัสก็บอกกับพระเอกไปว่ากองทัพของคัสซัสเคลื่อนพลมาทางทิศใต้หากเรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเราก็จะไปถึงกรุงโรมก่อนก่อนที่กองทัพของคัสซัสจะกลับไปป้องกันเมืองได้เจ้าเคยลั่นวาจาเอาไว้ตอนที่ทำให้บ้านบาเทตัสล่มสลายว่าเจ้าจะทำให้กรุงโรมต้องสั่นคลอนบัดนี้ถึงเวลาแล้วเราควรจะยกทัพบุกไปยังกรุงโรมเดี๋ยวนี้พระเอกที่ได้ยินแบบนั้นจึงขอคุยกับคิกซัสตามลำพังหลังจากที่แอกลอนกับแกนิคัสออกไปแล้วพระเอกก็ได้พูดกับเขาไปทันทีว่าตอนนี้ข้าเกิดความกังวลไม่ใช่เป็นเพราะข้าแต่ว่าข้าเห็นแก่คนของข้าข้าอยากจะเห็นพวกเขาเป็นไทและหลุดพ้นจากน้ำมือของพวกโรมันหากเรานำทัพบุกไปยังกรุงโรมเราจะพากองทัพของเราไปตายทั้งหมดฝั่งคิกซัสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าข้าต้องการจะต่อสู้เจ้าคิดจริงๆหรอว่าคาซัสจะหยุดเมื่อเห็นพวกเจ้าขึ้นไปบนภูเขานั้นแล้วสาธารณรัฐจะไม่ยอมปล่อยให้พวกเราหนีเข้ากลีบเมฆอย่างแน่นอนเราต้องให้พวกมันเห็นถึงภัยคุกคามต้องแสดงให้พวกมันเห็นว่ามือที่เคยสั่นก็สามารถเป็นกำปั้นที่ชกต่อยได้เราถูกกดขี่จากชาวโรมันมามากพอแล้วเราจะเอาคืนด้วยเลือดของมันเท่านั้นเจ้าได้เบิกตาให้กับข้าในสิ่งนี้ตอนนี้อย่ารีบบังอาจมาปิดมันเด็ดขาดจะมีเจ้าหรือไม่ก็ตามยังไงข้าก็จะบุกไปยังกรุงโรมพร้อมกับบรรดาผู้ที่ปรารถนาอยากจะแก้แค้นร่วมกับข้าฝั่งพระเอกไม่ได้ยินแบบนั้นก็พูดไปเพียงสั้นๆว่าเราต่างก็ต่อสู้เพื่อเดินบนเส้นทางของตัวเองบัดนี้ข้าไม่ได้อยู่ในเส้นทางของเจ้าอีกต่อไปแล้วและทั้งสองก็ตัดสินใจจะแยกทางกันตรงนี้คิกซัสก็บอกไปทันทีว่าทันทีที่ฟ้าสว่างเราจะแยกกันไปตามเส้นทางของตัวเองแต่แล้วพระเอกก็ได้ขอร้องอะไรเขาบางอย่างก่อนที่คิกซัสจะพาพรรคพวกแยกออกจากไป และเมื่อฟ้าสว่างกองทัพของพวกทาสก็เดินทางมาจนถึงบ้านของชาวโรมันที่แกนนิคัสได้มาเห็นเอาไว้ก่อนหน้านี้และพวกเขาก็บุกเข้าไปโจมตีบ้านหลังนั้นทันทีทหารยามในบ้านหลังนั้นมีประมาณยี่สิบกว่าคนและมันก็ไม่ราคามือของพวกเขาพวกเขาสามารถเข้าไปจัดการได้อย่างง่ายดายเพียงไม่นานบ้านหลังนั้นก็กลายมาเป็นของพวกเขาจากนั้นพระเอกก็ได้สั่งเริ่มงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นการล่ำลาคิกซัสกับพรรคพวกที่จะไปกับเขาด้วยพวกเขาได้เริ่มงานเลี้ยงเฉลิมฉลองกันแกนนีคัสก็พูดคุยกับซีเบลด้วยสายตาที่หวานแหววซาชาที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้าไปถามแกนนีคัสและแล้วแกนนีคัสก็ได้บอกเลิกซาชาเพื่อที่จะไปคบกับซีเบลเป็นตัวเป็นตนฝั่งซาชาที่เป็นหญิงแกร่งก็ไม่ยอมเผยความอ่อนแอให้ใครเห็นถึงแม้ว่าเธอนั้นจะเจ็บเจียนตายก็เถอะแต่เธอก็ยังคงฝืนยิ้มให้กับแกนนีคัสส่วนทางฝั่งแอกลอนก็ได้มาคุยกับนาเซียเพราะเขาได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเข้าไปตีกรุงโรมพร้อมกับคิกซัสฝั่งนาเซียเมื่อได้ยินแบบนั้นก็ถามไปด้วยความสงสัยว่าเจ้าจะแยกทางกับสปาร์ตาคัสเพื่อไปร่วมกับคิกซัสอย่างนั้นหรอแอกลอนก็ตอบไปทันทีว่าสปาร์ตาคัสนั้นเป็นเหมือนกับพี่น้องแต่เรื่องนี้ความคิดไม่ตรงกันข้ามเทือกเขานั้นไปมันไม่ใช่ชีวิตของข้าข้าไม่ใช่คนเลี้ยงแกะหรือว่าชาวนาชาวไร่ข้ารู้จักแต่เพียงเลือดและการต่อสู้เท่านั้นนาเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่างั้นก็ตกลงพรุ่งนี้เราจะบุกไปยังกรุงโรมด้วยกันแต่ทว่าแอกลอนกลับไม่ยอมให้นาเซียไปด้วยเขาบอกไปว่าหัวใจของข้าคงแตกสลายหากว่าจะต้องพาเจ้าไปสู่ความตายด้วยจงใช้ความสามารถของเจ้าช่วยเหลือสปาร์ตาคัสพาคนอื่นๆไปสู่ความเป็นไทยอย่างแท้จริงซึ่งเมื่อนาเซียได้ยินแบบนั้นก็ร้องไห้ออกมาอย่างหนักเพราะเขาไม่อยากจะอยู่ห่างจากแอกลอนแอกลอนเองก็ไม่ต่างกันเขาพูดทั้งน้ำตาว่าหัวใจของข้าจะอยู่กับเจ้าเสมอจะไม่มีใครมาแทนที่เจ้าได้เด็ดขาดและสิ่งที่เขากำลังทำอยู่นี้ก็เพื่อช่วยชีวิตนาเซียเอาไว้ทั้งสองต่างเข้ามากอดกันทั้งน้ำตาส่วนทางฝั่งพระเอกกับคิกซัสก็ได้มาดื่มด้วยกันเพื่อล่ำลาเช่นกันทั้งสองได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวในอดีตต่างๆมากมายที่พวกเขาเอาแต่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดทั้งสองพูดไปก็ยิ้มไปเพราะเมื่อมามองย้อนดูตอนนี้ดูเหมือนพวกเขาเป็นเด็กอายุสิบขวบที่ทะเลาะกันอยู่ทุกวันและตอนนั้นพระเอกก็ได้บอกกับเขาไปว่าจงโชคดีกับเส้นทางของเจ้าและอาจจะมีสักวันหนึ่งที่โชคชะตาจะนำพาพวกเรากลับมาเจอกันอีกครั้ง ตัดภาพกลับมาที่คัสซัส ตอนนี้ไทมิเลียสก็ได้มาคุยกับเขา เขาพยายามพูดถึงเรื่องของคอริเลีย เพราะเขาอยากจะเช็คให้แน่ใจว่าคัสซัสนั้นรู้เรื่องทั้งหมดแล้วหรือยัง แต่คัสซัสก็สั่งห้ามไม่ให้เอ่ยชื่อเธอเด็ดขาด โดยบอกว่าข้าทำดีกับนางทุกอย่าง ไม่เคยปฏิบัติกับนางเยี่ยงทาสเลยสักครั้ง แต่ทำไมนางถึงต้องเสี่ยงหนีไปจากความรักของข้าด้วย ซึ่งเขาก็ยังไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรคอริเลียถึงทำแบบนั้น ฝั่งไทมิเลียสเมื่อได้ยินแบบนั้นก็โล่งอก ที่คัสซัสยังไม่รู้เรื่องแต่เขาก็พยายามพูดต่อไปอีกว่ามันเป็นความผิดของข้าเอง ข้าได้จับตาดูซีซ่าอยู่ตลอด เขาเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ หากข้าระวังมากกว่านี้ เขาคงไม่มีโอกาสได้พานางขึ้นไปบนสันเขานั้นแน่ เพราะเขาพยายามจะยุให้คัสซัสกำจัดซีซ่า แต่ทางฝั่งคัสซัสก็ตอบไปทันทีว่าซีซ่าเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้ก็จริง แต่เขาไม่มีทางรู้เห็นเรื่องนี้เด็ดขาด หลังพูดจบเขาก็เดินไปจากที่นั่น และภาพก็ตัดกลับมาที่กองทัพของพวกทาสอีกครั้ง ตอนนี้แอกลอนก็ได้เอาเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างมาบอกกับพระเอกว่าเขาจะไปกับคิกซัส ฝั่งพระเอกเมื่อเห็นแอกลอนแน่วแน่แบบนั้นเขาก็ยอมรับในการตัดสินใจของเขา และเขาก็ขอบคุณแอกลอนที่เชื่อฟังเขามาโดยตลอด ฝั่งแอกลอนก็ตอบไปว่าข้าเชื่อในตัวเจ้าเสมอ และก็ยังจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ทั้งสองได้เข้ามาจับมือกันเพื่อล่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปหาลอริต้าในห้อง ทั้งสองได้พูดคุยกันอยู่นานพอสมควร และแล้วลอริต้าก็เริ่มจู่โจมเขา ฝั่งพระเอกก็เผลอลืมตัวไปสักพักเลยเข้าไปจูบลอริต้า แต่พอเขาตั้งสติกลับมาได้เขาก็พูดขึ้นทันทีว่า เจ้ายังเป็นชาวโรมันสิ่งนั้นมันจะกุมหัวใจข้าไม่ได้ เขาได้เตือนลอริต้าเอาไว้ก่อน ว่าไม่มีทางที่หัวใจของเขาจะยกให้กับหญิงโรมันเด็ดขาด ลอริต้าที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มแบบเขินๆ เพราะว่าสายตาของพระเอกนั้นมันขัดแย้งกับคำพูดของเขาเป็นอย่างมาก และเธอก็พูดขึ้นว่า ตอนนี้สิ่งที่ข้าต้องการจากเจ้าไม่ใช่หัวใจ แล้วก็เริ่มรุกใส่พระเอกอีกครั้ง และทั้งสองก็จัดหนักจัดเต็มกันอยู่ในนั้น และเมื่อฟ้าสว่างต่างคนก็ต่างเตรียมพร้อมเพื่อจะออกเดินทาง ตอนนั้นแกนนิคัสก็ได้มาล่ำลาคิกซัส และคิกซัสก็อยากจะให้แกนนิคัสไปกับเขาด้วย แต่ตอนนี้แกนนิคัสใจของเขาอยู่กับซีเบลเพียงคนเดียวเท่านั้น ไม่ว่าซีเบลจะไปไหนเขาก็จะตามไปด้วย คิกซัสที่เห็นแบบนั้นก็เข้าใจ พวกเขาได้เข้ามาจับมือกันเพื่อล่ำลา ส่วนทางฝั่งพระเอกก็เข้ามาพูดกับคิกซัสอีกครั้งว่า เจ้ากำลังจะเดินไปในทางที่ข้าไม่เห็นด้วย แต่ข้าก็ขอภาวนาให้ข้าคิดผิด และขอให้เจ้าทำสำเร็จจนได้ จากนั้นเขาก็สั่งให้แบ่งเสบียงอาหารเป็นสองส่วนเท่าๆกัน เพราะพวกเขาจะมุ่งหน้าขึ้นเหนือเพื่อไปยังเทือกเขาแอล ส่วนทางฝั่งพวกของคิกซัสก็จะมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก เพื่อเดินทางไปยังกรุงโรม ตอนนั้นคิกซัสก็ได้เข้ามาพูดกับพระเอกว่า ตอนที่เรายังอยู่ในบ้านบาเทตัสข้าเคยบอกกับเจ้า ว่าหากชาติหน้ามีจริงเราอาจจะได้เกิดมาเป็นพี่น้องกัน ข้าเองที่เป็นคนคิดผิด เราจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป ฝั่งพระเอกก็ตอบไปว่าข้าเองก็คิดแบบนั้น ทั้งสองต่างเข้ามาจับมือกันเพื่อล่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นพวกเขาก็แยกย้ายกันไปคนละทิศ นักรบจำนวนมากติดสอยห้อยตามไปกับคิกซัสเพื่อที่จะบุกไปตีกรุงโรม และภาพก็ตัดกลับมาที่คัสซัส ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่ากองทัพทาสได้แบ่งเป็นสองกลุ่ม ทัพใหญ่มุ่งหน้าขึ้นเหนือเพื่อไปทางเทือกเขาแอล คนส่วนใหญ่ในกลุ่มนั้นเป็นผู้หญิงและเด็ก ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตกเพื่อไปกรุงโรม ซีซ่าที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก และเขาก็อยากจะให้ยกทัพกลับไปปกป้องกรุงโรม แต่ทางฝั่งไทมิเลียสกลับไม่เห็นด้วย โดยบอกว่าก่อนที่พวกมันจะยกทัพไปถึงกรุงโรม พวกมันก็ต้องผ่านเมืองต่างๆอีกหลายเมือง และกองทัพโรมันเหล่านั้นก็จะต้านพวกมันเอาไว้ ระหว่างนั้นเราก็ตามไปจัดการสปาร์ตาคัสก่อน แต่ทางฝั่งคัสซัสก็แปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะเขารู้ว่าสปาร์ตาคัสไม่ใช่เป็นผู้นำกองทัพที่บุกไปยังกรุงโรม แต่ว่าได้นำขบวนของผู้อพยพ ซึ่งเมื่อซีซ่าได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปทันทีว่าคิกซัสเป็นผู้นำทัพไปยังกรุงโรม มันก็เก่งพอๆกันนั่นแหละ แถมยังไม่กลัวตายอีกด้วย เราต้องรีบออกเดินทางเพื่อไปป้องกันกรุงโรมเดี๋ยวนี้ แต่ทางฝั่งไทมิเลียสก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเขาไม่เห็นด้วย และอยากจะยกทัพไปจัดการพวกสปาร์ตาคัสก่อน ทั้งสองต่างเถียงกันอยู่แบบนั้น และคัสซัสที่แค้นพระเอกเอามากๆ เขาก็อยากจะยกทัพไล่ตามพวกพระเอกไปเช่นกัน หลังจากที่การประชุมเสร็จไทมิเลียสก็เข้ามาต่อว่าซีซ่าอย่างหนักที่ไม่ยอมเห็นด้วยกับเขา ทั้งสองเริ่มเถียงกันหนักขึ้นเรื่อยๆ และซีซ่าก็เอาเรื่องของคอริเลียมาพูดอีกครั้ง และนั่นมันก็ทำให้ไทมิเลียสฟิวส์ขาด แล้วใช้ขวดไวน์ฟาดใส่ซีซ่าอย่างจัง จากนั้นเขาก็ให้ทหารจับซีซ่าเอาไว้ แต่ซีซ่าก็พูดด้วยความมั่นใจว่าเจ้าไม่กล้าเอาชีวิตข้าหรอก หากข้าไม่ไปออกรบในครั้งนี้ก็จะมีคนรู้แน่ ฝั่งไทมิเลียสก็พยายามหาวิธีที่จะทำให้ซีซ่าปิดปากให้สนิท มีวิธีเป็นร้อยเป็นพันที่จะเลือกจัดการกับซีซ่า แต่วิธีที่เขาเลือกใช้ก็คือ ให้ทหารของเขาจับซีซ่าตึงไว้กับโต๊ะ จากนั้นเขาก็ทำการตุ๋ยประตูหลังซีซ่าอย่างหนัก เพื่อให้เขาอับอายไม่กล้าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใคร หากว่าซีซ่านำเรื่องของเขาไปบอกกับคาซัส เขาก็จะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับคนอื่นเช่นกัน ซีซ่าก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ตะโกนร้องโหยหวนอยู่แบบนั้น และภาพก็ตัดกลับมาที่กองทัพของคิกซัสพวกเขาได้เข้าไปโจมตีกองทัพโรมันอย่างต่อเนื่องผ่านเมืองไหนก็โจมตีเมืองนั้นและก็สามารถเอาชนะได้ตลอดและกองทัพของเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพวกทาสจำนวนมากได้เข้าร่วมเป็นกองทัพของเขาพวกเขาได้บุกตะลุยสังหารพวกโรมันเมืองแล้วเมืองเล่าจนในที่สุดพวกเขาก็เห็นกรุงโรมตั้งอยู่ตรงหน้าของพวกเขาตอนนี้เหลือกองทัพสุดท้ายของพวกโรมันที่พวกเขาจะต้องพิชิตหากสามารถเอาชนะกองทัพนี้ได้พวกเขาก็จะเดินทางไปประชิดกรุงโรมได้คิกซัสยืนมองดูกรุงโรมและหัวเราะด้วยความสะใจเขาชี้ไปที่กรุงโรมและพูดกับคนของเขาไปว่ากรุงโรมอันยิ่งใหญ่สุดท้ายก็อยู่แค่เอื้อมของเรานี่คือกองทัพสุดท้ายนำโดยแม่ทัพโรมันผู้โง่เขลามันเป็นสิ่งเดียวที่ขวางระหว่างเราและชัยชนะที่ต้องกลายเป็นตำนานทุกคนเมื่อได้ยินแบบนั้นต่างก็พากันส่งเสียงอย่างฮึกเหิมและคิกซัสก็ยังพูดต่อไปอีกว่ามันนานมากแล้วตอนที่ข้ายังเป็นทาสอยู่ในบ้านบาเทียตัสดอทเทเล่ครูฝึกของข้าได้พูดกับข้าอยู่เสมอว่าอะไรอยู่ใต้แทบเท้าของข้าบัดนี้ข้าก็จะถามคำถามนั้นกับพวกเจ้าและเขาก็ตะโกนพูดว่ามีอะไรอยู่ใต้เท้าของพวกเจ้าและแอกลอนที่เป็นหนึ่งในทาสของบ้านบาเทียตัสก็ออกมาเลยพูดว่ามีพื้นดินอันศักดิ์สิทธิ์ที่ชโลมไปด้วยน้ำตาและเลือดหลังพูดจบทุกคนก็ตะโกนอย่างไม่กลัวตายคิกซัสสามารถปลุกใจทุกคนได้อย่างยอดเยี่ยมตอนนี้ทุกคนต่างกระหายชัยชนะเป็นอย่างมากนีเวียเองก็ภูมิใจในตัวของคิกซัสเป็นอย่างมากเช่นกันจากนั้นกองทัพของโรมันก็เดินทางมาจนถึงที่นั่นพวกทาสก็ไม่รอช้ารีบจุดลูกไฟและกลิ้งเข้าไปหาทหารโรมันทันทีพวกทหารโรมันที่อยู่ต่ำกว่าก็โดนลูกไฟทับอย่างจังและก็ทำให้กองทัพของพวกเขาเสียขบวนจากนั้นคิกซัสก็นำกองทัพบุกเข้าไปโจมตีทันทีคิกซัสก็ยังคงเป็นคิกซัสเขาสู้ได้อย่างดุดันได้เก่งกาจเหมือนกับเช่นเคยสามารถจัดการทหารเหล่านั้นไปได้เยอะมากนีเวียเองก็ไม่ต่างกันเธอสามารถต่อสู้กับทหารโรมันเหล่านั้นได้อย่างสบายๆส่วนทางฝั่งแอกลอนก็กวัดแกว่งดาบสังหารชาวโรมันเหล่านั้นไปได้เยอะมากส่วนทางฝั่งขบวนของพวกพระเอกที่มุ่งหน้าไปยังเทือกเขาแอลแกนนีคัสก็รีบเข้ามารายงานพระเอกว่าไม่มีวี่แววกองทัพโรมันตามพวกเขามาเลยสักนิดแต่ถึงอย่างนั้นพระเอกก็ยังไม่ให้ประมาทและยังคงสั่งให้จับตาคอยดูอยู่ตลอดเพราะถ้ากองทัพของคัสซัสโจมตีพวกเขาก็คงต้านไม่ไหวแน่เพราะนักสู้ส่วนใหญ่เลือกที่จะเดินทางไปกับคิกซัสหมดแล้วส่วนทางฝั่งกองทัพของคิกซัสเขาก็ยังคงต่อสู้กับกองทัพโรมันอย่างดุเดือดและในที่สุดคิกซัสก็สามารถเอาชนะแม่ทัพโรมันคนนั้นไปได้และเมื่อแม่ทัพตายพวกทหารเหล่านั้นก็พากันหนีทัพไปหมดพวกทาสต่างพากันตะโกนด้วยความสะใจที่สามารถเอาชนะได้อีกครั้งแต่ในขณะที่พวกเขากำลังดีใจอยู่นั้นอยู่ๆก็ได้ยินเสียงแตรดังขึ้นบนเนินเขาพอพวกเขาหันกลับมามองก็ได้เจอกับกองทัพโรมันอีกกลุ่มใหญ่ยืนเรียงรายกันอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดซึ่งมันก็เป็นกองทัพของคาซัสเขาได้ตัดสินใจยกทัพกลับมาจัดการกับคิกซัสก่อนแล้วค่อยตามไล่ล่าพวกพระเอกทีหลังฝั่งซีซ่าที่เพิ่งโดนกระทำมาก็ยืนอยู่ข้างๆไทมีเลียสคัสซัสที่เห็นแบบนั้นก็ถามไปด้วยความสงสัยว่าทำไมหน้าตาของเจ้าถึงบึ้งตึงแบบนั้นแล้วทำไมเจ้าถึงไม่ขี่ม้าล่ะไทมีเลียสก็ตอบไปทันทีว่าข้าสั่งให้เขาเป็นผู้นำทัพทหารราบท่านพ่อเพื่อนำพวกทหารที่เคารพนับถือเขาออกรบซึ่งฝั่งซีซ่าก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ได้แต่ก้มหน้าก้มตาทำตามที่ไทมีเลียสสั่งจากนั้นคาซัสก็บอกคนของเขาว่าเราจงมาจัดการเรื่องนี้ให้มันจบๆไป และเราจะได้กลับไปไล่ล่าพวกสปาร์ตาคัสอีกครั้ง ส่วนทางฝั่งพวกของคิกซัสที่จะโดนจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัวแบบนั้น พวกเขาก็ต้องมาเริ่มวางแผนว่าจะต่อสู้กลับยังไง คิกซัสที่ไม่เคยวางแผนมาก่อนก็ไม่รู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ เขาได้บอกกับทุกคนไปว่าให้พวกมันบุกเข้ามาก่อนและทำเหมือนว่าเรากำลังจะแพ้ จากนั้นเราค่อยอ้อมไปโจมตีมันทางด้านข้าง แอกลอนที่ได้ยินแบบนั้นก็น้อมรับคำสั่ง แล้วก็ไปบอกกับทุกคนให้ทำตามแผนของคิกซัส ส่วนแคสซัสก็สั่งให้เป่าแตรเพื่อเริ่มการจู่โจม ส่วนทางฝั่งคิกซัสก็ได้พูดปลุกใจคนของเขาไปอีกครั้ง แล้วก็พากันบุกตะลุยพุ่งเข้าใส่หาพวกโรมันสองกองทัพได้เข้ามาฟาดฟันกันอีกครั้ง พวกทาสก็ยังคงสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมและดุเดือดอย่างเช่นเคย สามารถจัดการพวกทหารโรมันไปได้เยอะมาก แต่ต่างกันตรงที่ว่ากองทัพของคัสซัสนั้นมีเยอะเกินไป ไม่ว่าพวกเขาจะฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด คัสซัสก็ได้ขี่ม้าเข้าไปจัดการพวกทาสเหล่านั้น แต่ก็โดนพวกทาสจัดการเขาจนตกจากหลังม้า แต่เขาก็ยังคงสามารถลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ ตอนนี้พวกทาสเริ่มเสียเปรียบเพราะว่าพวกโรมันมีกันเยอะเกินไป พวกทาสหนึ่งคนจะต้องรับมือกับพวกทหารโรมันอย่างน้อยสามคน คิกซัสที่เห็นท่าไม่ดีแบบนั้น เขาจึงรีบสั่งให้ทุกคนถอยขึ้นไปบนที่สูง ส่วนแอกลอนก็ยังคงต่อสู้กับทหารโรมันเหล่านั้นอย่างบ้าคลั่ง และแล้วเขาก็เหลือบไปเห็นซีซ่า ด้วยความแค้นเขาจึงรีบตะโกนหาซีซ่าทันที และเขาก็กำลังจะเข้าไปสู้กับซีซ่า แต่แล้วจังหวะนั้นไทมีเลียสก็ขี่ม้าเข้ามาทางด้านหลังของเขา แล้วก็จัดการฟันดาบใส่แอกลอนอย่างจัง แอกลอนค่อยๆล้มลงและนอนไปกองอยู่กับพื้นในที่สุด ตอนนี้พวกทาสค่อยๆล้มตายไปทีละคนทีละคน คิกซัสจึงมุ่งเป้าไปที่คัสซัส หากว่าคัสซัสตายทุกอย่างก็คงจะจบ เขาได้หยิบหอกขึ้นมาเพื่อจะปาไปใส่คัสซัส แต่ก็โดนซีซ่าเข้ามาจัดการเขาไปซะก่อน ทั้งสองได้สู้กันอยู่ตรงนั้น แต่ทางฝั่งคิกซัสที่ใช้หอกไม่ถนัด เขาก็โดนซีซ่าจัดการจนได้แผลขนาดใหญ่ นีเวียที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้ามาช่วย แต่ก็โดนซีซ่าซัดเขาให้จนเธอล้มลงไป คิกซัสรีบหยิบดาบอาวุธที่เขาถนัดและเข้าไปสู้กับซีซ่าอีกครั้ง และเขาก็สามารถจัดการซีซ่าได้อย่างง่ายดาย ซีซ่าล้มลงไปกองกับพื้นและก็แทบลุกไม่ไหว ตอนนั้นคิกซัสก็กำลังจะเข้าไปสังหารเขา แต่ก็โดนไทมิเลียสแทงหอกใส่ทางด้านหลังของเขาอย่างจัง นีเวียที่เห็นแบบนั้นก็ช็อกจนแทบจะเป็นลม คิกซัสล้มลงกับพื้นด้วยความเจ็บปวด นีเวียก็ร้องไห้ตะโกนหาคิกซัสอยู่ตลอด และพวกนั้นก็เข้ามาเพื่อจะสังหารเธอ แต่ทว่าคัสซัสก็ได้สั่งห้ามเอาไว้ ตอนนี้คิกซัสบาดเจ็บสาหัสและไม่สามารถลุกขึ้นได้อีกต่อไปแล้ว และคัสซัสก็สั่งให้ไทเมเลียสไปเอาดาบของเขาคืน เพราะมันได้หลุดจากมือของเขาไปอยู่กับคิกซัสนานพอสมควร ไทเมเลียสก็รีบกลับไปเอาดาบของเขาคืน และก็มีความคิดอยากจะจับคิกซัสไปตรึงกางเขน แต่คัสซัสกลับตอบไปว่าแค่อยากจะส่งสารไปให้กับสปาร์ตาคัส เพื่อให้มันรู้ว่านี่คือความล้มเหลวขนาดไหน และชะตากรรมของมันก็จะเป็นเช่นนี้ ซีซ่าก็พยุงคิกซัสจ้องมองไปที่นีเวีย ทั้งสองต่างร้องไห้และมองหน้ากันอยู่แบบนั้น จากนั้นคัสซัสก็สั่งให้เด็ดหัวคิกซัสทันที และไทมีเลียสก็จะเป็นคนลงดาบจัดการคิกซัส ฝั่งคิกซัสก็จ้องมองดูนีเวียอยู่ตลอด จากนั้นไทมีเลียสก็ทำการเด็ดหัวเขาทันที นีเวียที่เห็นแบบนั้นก็ช็อกจนเป็นลม และเรื่องราวใน อี พี แปด ก็จบลงเพียงเท่านี้ รวมกันเราอยู่แตกหมู่เราตาย คำคำนี้ยังใช้ได้เสมอ ก็จบไปแล้วอีกหนึ่ง อี พี สำหรับซีรีส์สุดเดือดอย่างสปาร์ตาคัส ตอนนี้พวกพระเอกได้สูญเสียไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นคิกซัสแอกลอน รวมไปถึงเหล่าพี่น้องทาสคนอื่นๆ ที่ต้องมาสังเวยให้กับคมดาบของคัสซัส และก็ดูเหมือนว่าคัสซัสนั้นจะทำการส่งสารอะไรบางอย่างไปให้กับพระเอก พอพระเอกเห็นสารนั้นแล้วเขาจะหันหน้ากลับมาสู้กับคัสซัสหรือไม่ หรือว่าจะรีบเดินหน้าออกไปจากดินแดนของโรมัน เรื่องราวต่อจากนี้มันจะเป็นแบบไหนไว้เราไปลุ้นกัน และสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ